สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับเพจวิถีรอยยิ้มกับพานตุ้ย วันนี้นะครับเดี๋ยวจะชวนพานตุ้ยนะครับหาตีมินเลาะคันคลองตรงนี้ไปเพราะว่าเรามาทำแตงตรงนี้ไว้นะครับ ตอนที่แตงกำลังติดดอกเนี่ยโอ้โหตัวมินบินเต็มหมดเลยอ่ะเดี๋ยวจะเดินเลาะหาตามคันคลองนะครับพานตุ้ยเห็นไว้ข้างหน้าไว้อยู่หลังสองหลังแล้วเหมือนกัน แต่เราจะเดินหาเพิ่มไม่รู้ว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่าตุ้ยคิดว่าจะได้กี่ลังวันนี้
5 ลัง
5 ลังนะครับอ่ะตั้งเป้าไว้5อ่ะตั้งเป้าไว้6 ลังนะครับ มาดูกันครับว่าจะได้กันสักกี่ลำ อันนี้คือสวนแตงโมพานตุ้ยแล้วนะครับ อีกไม่นานก็จะตัดผลผลิตแล้วเนาะไปลุยกันเลยครับ เอาอะไรตีอ๋อกะเพรา จะใช้กาบมะพร้าวตีนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องดูเรือฟืนไฟเขาหน่อย เพราะว่าเขาประกาศห้ามเผาป่าห้ามจุดนู่นจุดนี่ เกิดมลพิษ PM เยอะ นี่นะครับพานตุ้ยเห็นไว้ต้อง เครื่องตรงเนี้ย เครื่องสูบน้ำตรงเนี้ยหลังนึง หลังใหญ่แล้วตัวตรงเนี้ยที่เห็นไหม
ลูกอัพ
อ๋อแจ็คเป็นคนเห็น
มันที่ตัวนี้
อย่างน้อยก็มี คะแนนละ1 แต้มละ <laughs> เดี๋ยวมาขอสมดูสิ เนี่ยมันน่ามีหลายลังนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ปะแตงตอนที่แตงออกดอกเนี่ยโหเต็มเลย
นี่เยอะ
เออนี่มันอยู่คันน้ำเนี่ย
เนี่ยสนใจเด้อ
ไหนไหนไหน
นี่ สนใจ
โอ้นี่นะครับเจอแล้วลังแรก
เดี๋ยว
ลังบัลเลอร์เลยนะครับ
หลักเลิกเลย
แต้มแรกของเรา เราต้องยืนถ่ายตรงนี้ ลุย
เดี๋ยว
สู้ครบเอาไม่ถึงไง สู้ไม่ถึงไง เอามาอย่างไงอ่ะแล้วแต่สะดวกเลยครับ คนอื่นเขามีวิธีในการตีที่ง่ายอะไรก็แล้วแต่เขานะครับ เราเอาปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> ขี้เกียจโดนดอดตา แล้วตุ้ยตีมินทีไรเนี่ยไม่มีพลาดง่ายก็โดนดอด <laughs> มาเดี๋ยวจะจับให้
ไม่โดนหรอก ทำไม
เอาเนี่ย โอ้โหกำลังอ่อนเลยนะขนับเลย
โอ้โห
เป็นไงอ่อนไหม
อ่อน
<laughs> หลังกำลังสวยเลยนะครับ ให้พันตุ้ยขึ้นไปก่อน
คือตัวไหนเดียว
นั่นแหละหนิบไป
เราตัวนี้มันเดินมา
เอาตุ้ยจับไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวเตรียมพักอ่ะ เดี๋ยว
แจ็ค
ช่วยพันตุ้ยตีแป๊บนึงครับเดี๋ยวเอาลงให้ดู เรียบร้อยครับลังแรก <laughs> เอา สลัด โอ้กำลังอ่อนเลยสุด กำลังอ่อนเลย เขี่ยเขี่ยเขาด้วย โดนแล้วกัน
ดูนะ
มา โอ้โหครับ มาแล้วลังแรก ลังเบลเลอร์เลยครับ หัวนำกำลังอ่อน ดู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  ส่งงานลังแรกนะครับแจ็คโชว์ด้วย
แจ็คโชว์ด้วย
เรียบร้อย ลุยลังต่อไป
นี่แตกนะ
<laughs> ดับไม่ได้ฟันตุยฟันหวอแล้วครับ <laughs> ไปไงต่อ
นี่
พันตุยบอกว่าเห็นไว้แล้วครับเพราะทั้งนี้ไม่มีปัญหาเลยถ้าเห็นไว้เนี่ยลุย ลุยเลย
นี่เอาตัวตั้งนี่ออก
นี่ฮะเลาะคันคลองนี่ถ้ามีน้ำ ไงก็มีมินไหน ไหน
เอาดำแล้วนู่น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 บนนู่น
โอ้โห สูงงั้น
นี่กับนี่แล้วปันเอา
นู่นนะครับดำๆตรงนั้นที่ผมซูมไปนี่ เอาถึงไหมเนี่ย
ขึ้นไปนี่เพราะนี่ปันเอาเจ้ามือถูกไป
เดี๋ยว วางแผนกับพานตุ้ยก่อน
มันขาดแล้ว
อ๋อนี่เดี๋ยวมันต้องฟันกิ้งเนี่ยเอ็นลงมา
ฟันกิ้งนู่นเนี่ยกิ้งตัวแหละ
เออ โอเคเสียบเลยเดี๋ยวเตรียม จัดให้ มาลุยกัน
นี่
โอเค
ตอนเลย ตอนละ
ผ่านตุ้ยปีนแล้วนะครับ
เดี๋ยวอ่ะนี่ก่อน
ไม่ต้องหักนะ มันเอ็นลงมา มายัง เรียบร้อย
ก็อยู่นี่หน้าบ่โหมันหน้าบ่
ไม่
อาเท้าเขาวันเข่งเข่งกับเจ๊
ต้องเอาได้เดี๋ยวอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ ตรงหน้ามือเล็กเจ๊
นี่
ไหน
นี่
เฮ้ยคืนมากี่เลย อาจะค่อยฟันน่ะ
จะไปไหน เดี๋ยวจะไปเอากล่องก่อน เรียบร้อย <laughs> หลังที่3เรียบร้อยแล้วครับ อยู่สูงตีมาปุ๊บตกลงไปในสระลงไปในคลองได้แค่เนี้ย
ล้างไม้ไปเลย
โอ้แต่มินแต่ละหลังตัวจับได้จับไหม เอาฟังนี้มาให้เจ้า นี่นะครับ ฮ่ออ่อนนะ น้ำหวานดูน้ำหวานไปก่อน <laughs> ไปลุยกันต่อเอาไปไว้ห่างก่อนนะครับ ไม่รอเลยเนาะ <laughs> ข้อดีของมินตามนี่นะครับ มันได้เกสรดอกแตงโมไม่รู้เนาะตุ้ย
แตงโม
หวานหวานน้ำหวานอะ
แตงโม
เอาไปไว้ในห้างเรียบร้อยนะครับนี่ห้างพักพันตุ้ยนะส่วนแตงโมพันตุ้ยเนี่ยยาวมาถึงนี่เลย พุ่มเนี่ย
นะ
วันนั้นบีตัวบินหึมหึมหึมขึ้น ออกจากพุ่มเนี่ยที่ออกไปหานำกิน
มันล้างมือจ้ามา
นี่อันเนี้ย วันนั้นเจ๊เห็นตัวมันบินเข้านี่แหละลืมอยู่ ลองไปดู
มันออกไปดูก่อน
นี่แหละพุ่มนี่แหละ เห็นตัวมันบินออกอยู่มันน่าจะมี
นู่นเจ๊
ฮะ
นู่น
มีไง
นู่น เห็นไหม
โอ้นั่นครับเจอแล้ว
ผมลูก เจอแล้วครับ
นี่ ขวาแล้วอ่ะเจ๊เห็นบินตัวบินออกจากตรงนี้ไงที่ออกไปกินน้ำอ่ะ งี้ก็จัดเอง ไม่สูง
จัดให้
<laughs> เต้ย หันมาดิ เย้ <laughs> ลังนี่ตียักษ์ไหม
ยักษ์
ไง โอเคนะครับ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถพันตุ้ย เห็นชัย คลิปก่อนเห็นชัยมิดนะครับมิดคู่ใจเนี่ยตัดโอ้โหลังมิดเละหมดก็เลยไปจัดกรรไกรตัดกิ่งมา ใช้งานดีนะตัวเนี้ยคมด้วย
ครับ ครับครับครับ
เดี๋ยวผมช่วยพันตุ้ยก่อนครับ
ครับ เยี่ยม เราข้าวเยี่ยม
อ่อนไง
อ่อน
ไหนวะ ซูมเห็นไหมเนี่ย
นี่
นู่นนะครับโอ้หลังอ่อนเลย
เอา
อะไร
ตกแล้ว
<laughs>
เฮ้ย
จับไฟมาก่อนเดี๋ยวไหม้เลย
ไม่ใช่เขาตกอ่ะ
ข้อเสียคือไม่มีขาตั้งกล้องแล้วก็ไม่มี ขาจับกล้องติด ก็คนถ่าย ไม่ค่อยสะดวกเลยเดี๋ยวรอสปอนเซอร์เข้ากันเนี่ยมีใครจะสนับสนุนให้พานตุ้ยบ้างไหมเนี่ย <laughs> ตุ้ยขอสปอนเซอร์หน่อยดิ
ขอ
ขอขาตั้งกล้องหน่อยตุ้ยบอกดิ
เอาครับขอตั้งคอย
<laughs>
เอาครับ ไม่หนักนะเนาะ
ค่อนข้างจะเอายักษ์หน่อยนึงเพราะว่าโอ้โหเถาวัลย์เยอะ
ไม่ยาก
มันขึ้นเอาไปยักษ์
ไม่ยากหรอก
ไม่ยักษ์อะไม่ยักษ์ก็ไม่ยักษ์
สักเข่าเท่
เห็นสำรองนะครับพานตุ้ยขึ้นไม่พ้น <laughs> ติดเชือกเข่า เดี๋ยวผมขึ้นแทน น่าจะเอื้อมถึงก็หน่อยผมสูงก็หน่อย
คนบัก
มาตุ้ยมาถ่ายให้เจมส์ ล้มหน่อยสิ ได้เห็น
ตอนนี้ ผาเจ๊ขึ้นแล้วครับ
เห็นพาน
โอ้ มันตีสักเขาบนเลยเจ๊
เอายักษ์เอาเย็นต้องกูก็เอาไหม
พอเลยเจ๊
โอ้ รังนี้เอายักษ์เอาเย็นนะครับ ลงมาแล้ว <laughs> เละเลย เพราะว่ามันติดเถาวัลย์นะครับ เสียดายหัวน้ำ ไม่เป็นไร
ไปกลับห้าง
เราไปไว้ห้าง เดี๋ยวจะไปหาต่อ
ไปหา
ลองเกมเนี่ย ไปครับ เอาไม้ไปด้วย <laughs> ไม่ได้มาหาแหย่ไข่มดแดงนะ <laughs> ตะกี้ตีอยู่ฝักป่าแตงฝั่งนู่นนะครับ อาเหนียงส่งข่าวมาว่ามีข้างปลายอยู่หลัง อ่ะ ไปดูกันครับ เขาบอกว่าอยู่ตรงพุ่มๆ อ่ะ ตุ้ยรู้ได้อยู่ตรงไหน พรานตุ้ยเห็นนี่ก็ไม่พลาดเอง ที่จริงตามเลาะเขาเนอะ มันน่าจะมีหลายรังเนาะ แต่ ค่อยไปดูที่หลัง อย่าบอกว่าอยู่สูงอะ มา ลูกนี้ อื้อหือ ไหน เจอแล้วไหม
มันก็นี่น้อยนะ ไอ้
ได้
นั่นน่ะเนาะ
โอ้ นี่ครับ เจอแล้ว เบ้อเร่อเลย นี่สวยครับ นี่สวยเลย ไม่ได้สูงมากมาย จัดไป เออ แต่ดึงลงมามันจะเละหรือเปล่า แค่นั้นแหละ
ไม่รู้
ได้กี่รังแล้วเนี่ยทั้งหมดอะ สรุปอะ หนึ่ง สอง สาม
สี่รังแล้ว
สี่กะ
สี่แล้ว
อ๋อ เออ สี่รังแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่แล้ว
สี่รังแล้ว ฮ่า หมานว่ะ <laughs> ลุยรังนี้กันต่อ เดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องก่อนครับ รอสปอนเซอร์ เผื่อใครอยากสนับสนุนค่าตั้งกล้องให้พรานตุ้ยสักอันนะ เนาะตุ้ยเนาะ <laughs> มาลุยกันเลยนะ เดี๋ยวเตรียมจับครบให้ ตุ้ยปีนเลย
เอาไปกลาง
ซึบ
ซูมก่อน
มันจะยากอะไร สตรีมมิ่งเนี่ย ดู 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 อ๋อ ที่พอยแม่ <laughs> รังที่ใหญ่แท้ ขึ้นได้ไหมเนี่ย <laughs> ต่ำขนาดนี้ถ้าเอาไม่ได้ที่กันนี่ก็เลิกเป็นพรานกันแล้วล่ะ อันนี้อาเหนียงเห็นไว้นะครับ ก็เดินดูแตงเหมือนเดิม <laughs> เดินดูแตงโมมาจนถึงเนี่ย เห็นตัวมันบินเข้า ปกติถ้าเกิดทำสวนแตงโมเนี่ย ยังไงมันก็ต้องมีมิ้นรอบ อยู่รอบป่า รอบสวนแตงโม มันผสมเกสรดอกแตงโมเนาะ แต่พอแตงลูกโตๆ กันประมาณนี้แล้วอะ แล้วก็เริ่มเดินหามิ้นได้แล้ว <laughs> ต้องจับตรงนั้นไว้นะ มันจะร่วง เออ บีบเลย บีบเลย สองมือเลย หักเอาได้กะ
ได้
ได้จริง ลองจะเล่นนะ เอานี่ดึงออกมาแล้วนี่ตัดป้ายเขา เดี๋ยว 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 กินจับก่อน
เอาบอกเลยว่า
<laughs> เรียบร้อยครับ รังนี้ โอ้ย รังใหญ่ เสร็จครับ รังนี้ เสร็จพรานตุ้ย <laughs> เขย่าเลย ดูรังสิก่อนนะครับ เก็บ เออ เนี่ย โอเค พอ ใส่คุเลย อ่ะ โชว์ผลงานหน่อยดิ โชว์ผลงานหน่อยสิ <laughs> รังใหญ่ก็น่าอีกอะ รังเนี้ย ดูนะครับ
มันออกไปที่
แต่เริ่มแก่ไปหน่อยแล้วเนาะ แต่โห หัวนำ ดูพญา ไป ไปกูด แล้วอยากจะบอกว่าเมื่อกี้เดินมานะครับ ตรงนู้น ผมเห็นไว้อีกหลังนึง เห็นตะกี้เลย แต่อยู่สูงหน่อย เดี๋ยวให้พรานตุ้ยไปดู พิจารณาว่าจะเอาเปล่า เราตีมินตัวมันไม่ตายนะครับ เดี๋ยวมันก็ไปทำรังใหม่ วัฏจักรเนาะ เราก็ปล่อยให้มันได้เติบโตไปเยอะมากแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็มาอยู่ตั้งแต่แตงโมเริ่มปลูกอะ ตอนนี้ก็แตงโมเริ่มจะติดหน่วย จนจะตัดแล้วอะ
ก็มาเร็ว
จะกลับบ้านแล้ว จะ 70 วันแล้วนะครับ ลุย กลับกัน
ไป ลองจุ๊บๆ เลย
<laughs> เมื่อกี้ตอนที่เราจอดรถไว้ปุ๊บอะ ก่อนจะไปเดินไปตีรังเนี่ย ผมแหงนไปดูที่พุ่มนี่ พอดีใบไม้มันร่วงหมดแล้วครับ เจออีกหลังหนึ่ง หลังยังใหญ่เลย แต่ก็ไม่น่าจะใหญ่เท่าหลังตะกี้ ใหญ่ไหม
ที่เดิมมันเลยรับไป
เออ ไม่เป็นไร หลังใหญ่ไหม
ไหน
ดูนะครับ จะโชว์ให้ดู นี่นะ โอ้โห หลังเบ้อเร่อเลย หลังนี้หัวนำน่าจะใหญ่ครับ แต่ว่าก็
มาครับ
สูงปานกลาง เอาได้ไหม
ได้
ได้ อ่ะ ถ้าพรานตุ้ยบอกว่าได้ เราก็ได้ จัดไป เดี๋ยวจะไปหาที่ตั้งกล้องนะ
โอ้ย
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยรังนี้ จากพันตุ้ยขึ้นไม่ได้ ผมจัดการขึ้นไปเลย ไหนมาดูรังหน่อย ตุ้ย ฮ่าฮ่า
นี่ครับ
รังไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ไม่เละ
ไม่เละ
ถือว่าโอเค มินตามนี่ยังอ่อนๆอยู่เลย
เอาไม่เละเลย
สอง ตรงนี้เองนะรังที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยรวมทั้งหมดอะ ตุ้ย กี่รังแล้วนี่ สอง
ห้าลังแล้ว
สามสี่ ห้า หกรังแล้ว
ลังเลยเจ็ดลังเอง ไอ้ลังหน่อยลังอ่ะ
มีตรงนู้นนะครับ เคยเห็นไว้ตรงนู้นอีกหลังหนึ่งหลังน้อยๆเดี๋ยวจะไปดู ถ้ามันยังอยู่ไม่ไปไหน เราก็จัดการมาซะ <laughs> ด้วย หมานไหมวันนี้
มัน
เฮ้ยฝีมือการันตีนะครับ โอ้โห อาร์ต
มันไม่แพ้ไม่มันเก่าเลยนะ
เมื่อเก่าลังใหญ่ตรงโตกว่า
มันโตกว่า
เดี๋ยวพอทำแตงนาแรงนะครับ เดี๋ยวไปหากันไหม ลุย เดี๋ยวผมไปดับไฟก่อน ตกมาเมื่อกี้ ช่วงนี้ต้องระวังฟืนไฟ ตำรวจจับ ลุยต่อครับ หลังสุดท้ายครับ พันตุ้ยเห็นไว้
มันพวกเลิกเจ๊ได้มันพวกเลิกตัวเกาะ
มันไปแล้วครับ
ไปแล้ว
<laughs> สมกับหลังนี้จริงๆ มันไม่อยู่แล้วครับ มันไปแล้ว แล้วผมจะซูมให้ดู นี่นะครับ รังมิน เน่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  แต่มันไปแล้ว <laughs> ว้าวเลย สุดท้ายจบครับวันนี้ น่าจะพอแล้วเนาะ สรุปทั้งหมดนะครับ ได้ไป6ลังนะครับ ไล่ตีมาตั้งแต่ปะแตงเลาะคันเมือง แล้วก็ไปได้ป้ายปะแตงอีก2ลัง นะครับ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวว่าเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ พานตุ้ยจะไปหาอะไรอีกนะครับ หรือจะพาไป ล่าอะไรอีกก็ช่วยติดตามรับชมนะครับ พานตุ้ยคนเดิมเนี่ย คนนี้คนหมานเลยนะครับ ฟันหวอเหมือนเดิม <laughs> บ๊ายบายด้วย เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
เอาเลยที
<laughs>